อ่าตื่นเช้ามาก็เตรียมตัวลุยกับหน้าสลอนเลยครับดูแต่ละคน มันตื่นหรือยังไงเบนซ์ ตื่นแล้ว
นอนได้นอนเมื่อคืนนี้สบายเลย
ไป ไปทางไหนเทพ
พร้อม
หรือรอให้เด็กมันไปก่อน
เดี๋ยวรอดูเชิง
<laughs>
เราเราเล็งไว้แล้ว
นี่นี่ เอากาวมาได้
ไม่มี
ฮะเดี๋ยวผมจะไปทำอะไรให้ดู
เดี๋ยวเอากาวมาดู
เออนะ
จะทำอะไรกัน
จี๊ดจี๊ดจี๊ดนะเวลานั่งว่างนะ
ไปครับ ตอนนี้ก็ออกเดินหาต้นกันหาไม้กันนะครับ หาต้นกันครับตอนนี้อาจารย์ดำก็ออกไปก่อนแล้ว เซียนบ้าเซียนเบนออกไปแล้วนะครับ แล้วก็ทีมงาน เดี๋ยวออกตามนะครับ
เดี๋ยวจะข้ามไปทางนู้น
รอชมแต้มเช้าครับใครจะเป็นแต้มแรกวันนี้
ไม่มีไม่ได้เอา กล้องไม่ได้ถ่ายกล้องนะครับเนื่องจากว่าผมลืม memory มันก็จะเป็นภาพจากโทรศัพท์มือถืออย่างเดียวนะครับ วิวสวยมากครับตากครับ ตะวันกำลังขึ้นพอดีเลยครับ นี่ แล้วมันก็เดินตามตูดเรามาอีก
ไม่ไปแล้ว
เออแยกแยกกันไป อ่า นี่ครับไม้นี่สวยงามครับ วางเรียบร้อย
ครับผม
เอาทำไมไม่ขันนะ
มันหนาวทางนู้นก็ไปเจอไปเจอไปเจอของไอ้เบนทางนู้นนะ
จานดำไปทางไหนจานดำ
แต่น้ำเข้าไปข้างใน
เอา ไปทางเดียวกันหมดเลยนี่หว่า นึกว่านึกว่าออกไปนู่นนะเนี่ย เรียบร้อย เรียบร้อยครับผม แต้มที่สองเจ้าสีนวลครับ สุดยอดครับเจ้าสีนวลจัดแต้มสองได้แล้วครับ นี่ครับ เจ้าสีนวลจัดแต้มที่สองให้แล้วครับ สำหรับจังหวัดตากนะครับผม นี่ครับสุดยอดครับพเนียดคอนบนจานรุดครับ มันมัน แต้มที่สองของเจ้า สีนวลนะครับ สำหรับทริปตากนะครับผม นี่ครับเสียงใหญ่เข้ามาใกล้อีกแล้วครับ เสียงใหญ่น่าจะเป็นตัวเดิมนะตัวเมื่อวานนะผมมา บนเอาเสียงใหญ่ตัวนี้นะครับ นี่ครับเป็นเสียงใหญ่หนึ่งกุ๊กนะครับ ตอนนี้เจ้าสีนวลกำลังเรียกอยู่นะครับ โอ้มีขลมด้วยครับ นี่ครับมีมีหนุนนะครับมีมีคูหนุนนะครับ ไม่รู้จะเข้าหรือเปล่านะครับลุ้นกันนะครับ เสียงใหญ่มาแล้วครับ เสียงใหญ่มาแล้วครับ โอ้ขยับไปโน่นครับเสียงใหญ่ครับ เฮ้ยมาใกล้แล้วครับ เสียงใหญ่อู้ยังใกล้เลยครับ ตรงไหนนะครับสามกุ๊กอะ
ปูนปูนปูนทางที่ห้อยปูนทางให้ดูปูนทางไล่ผมปูน
นู่นเหรอ
เออ
เมื่อวานผมก็ได้ยินอยู่ตรงนี้แหละแต่มันมันไม่ยอมเข้าลุง
อ่าพูดปอ นั่งฟังสองกุ๊กสามกุ๊ก
อ๋อ ลุงเลี้ยงนกเขาไหมทำไมรู้จักสามกุ๊กสองกุ๊กสามกุ๊ก
เอาเมื่อก่อนเมื่อก่อนเลี้ยงมวยพวก ที่มันอยู่เลี้ยงงัวน่ะมันเลี้ยงอ่ะ มันมันพวกเดียวกันมันเลี้ยงมันขายตัวสามสี่พันน่ะ
อ๋อ เออใช่ใช่
ผมว่านกพวกมันสี่พันกูยี่สิบบาทน่ะไอ้เหี้ยสามกุ๊ก ฮะ สองกุ๊กกูก็ทำมาเอ้า ไอ้ตัวธรรมดามันขายยี่สิบ
เออ
โอ้โหกินตัวยี่สิบกี่กูกระจ้างปืนยิงว่ะมันลงอยู่นะ
<laughs>
มันไม่มากุ๊กกุ๊กไปมันมันมันลงยิงเลย
เออ
น่าแรงๆอ่ะ
หน้าแรง โอ้สามกุ๊กอยู่ข้างบนเหรอครับ
อ่าต้องอยู่บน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 เป็นเป็น ทางรถขึ้นไปบนอ่ะรถอยู่นะ
อ๋อครับ
นี่มันจะล่องไปทำไมขึ้น
อืมแล้วจะไปทางไหนต่อครับลุง
เอ๊ะไปเข้าสวนนี่แก
อ๋อเอาเก็บเข้าสวน
เออนี่มันจะล่องไปบนมันจะไปเล่นของได้ไง
เออ เสียงรถมาอีกแล้ว ปึ๊บมาไกลแล้วครับ ลมต้นแล้วครับ กูแล้วครับ นี่นกป่าครับ เรียบร้อยเลย ตีพลาดจนได้ครับโอ้ยว่าแล้ว อือหือตีพลาดจนได้ครับ นี่ครับ ได้แต่ขนครับ โอ้โหเสียดายมากเลยครับนกตัวนี้ครับ อือหือมีหนุนหนุนคูตลอดเลยครับ จังหวะดีมากนกป่าตัวนี้ครับหนุนคูตลอดเลยครับ วันนี้ตีพลาดจนได้ผมว่าแล้วครับตะข่ายมัน ตะข่ายมันเล็กไปหน่อยนะครับ พอตะข่ายเล็กนี่นก มันไม่อุ้มนะครับมันไม่อุ้มปีกไม่เข้านะ ตีพลาดนกกระเด็นไปตั้งเกือบเมตรกว่านะครับ ฟาดโดนตัวนกนะครับ นี่ครับขนขนยังติดอยู่นะครับ โอ้เสียดายครับ โอ้โหนกตัวนี้อย่างดีเลยครับ อือหือ หมดเลย ผม โอ้โหอยากจะได้จัดเลยครับนกตัวนี้ลุ้นจัดเลยครับ ดันตีพลาดซะงั้นครับ เดี๋ยวไม่เป็นไรครับกลับไปต้องให้จานรุดสารตะข่ายให้ใหม่นะครับตะข่ายมัน มันมันเล็กไปนะครับเล็กไป มันเล็กอ่ารูตะข่ายนะครับมันทำให้นกปีกมันไม่เข้านะมันก็เลยกลายเป็นฟาดนกไปเลยนะครับกระเด็นไปไกลเลยนะครับ เดี๋ยวเอาใหม่ครับผม ครับ ก็ตอนนี้ก็กำลังจะเที่ยงนะครับ อ่าก็จะลงไปกินข้าวกับทีมงานครับ ดูสภาพไม้นะครับโอ้โห แบบสวยมากนะครับ สวยจริงๆครับนกเยอะด้วย นะครับ แต่ค่อนข้างที่จะเป็นนกฝูงนะครับคล้ายๆนกฝูงนะครับ เข้ายากครับ เข้ายากแล้วก็ถ้าเกิดไม่เจอตัวที่เป็น จ่าฝูงจริงๆก็ไม่ร่วมต้นนะครับก็จะขันอยู่ ต้นอื่นแล้วก็ ไม่ยอมร่วมต้นครับก็จะขันโยนใส่นกต่อเราอยู่นั่นแหละครับ ก็ เมื่อเช้าก็ได้มาหนึ่งแต้มนะครับ แล้วก็ตีพลาด ตีพลาดไปหนึ่งไม้ครับโอ้โหเสียดายมากครับตัวตีพลาดนะครับ ตัวตีพลาดเสียดายมาก อ่า เรียกสองคำครูสองคำ สลับกันไปอย่างนี้อยู่สักระยะนะครับ พอโดดไปเหยียบปลายคอนนะครับ อ่าไม่ใช่เหยียบปลายคอนเหยียบโคนคอนมันเป็นคอนบน แล้วนกอ่าแล้วก็ พะเนียดก็ฟาดนกกระเด็นไปประมาณเมตรกว่าๆนะครับกระเด็นเลยนะครับ ก็คือว่าถุง เอ่อถุงตะข่ายนะครับตะข่ายมันค่อนข้างที่จะถี่ ครับพอถี่แล้วก็มัน ความที่ว่า ถี่แล้วปีกนกมันไม่เข้ากับ รูตะข่ายนะครับ มันไม่อุ้มนกนะครับมันก็เลยกระเด็นออกไปนะครับ เดี๋ยวหลงทาง กระเด็นออกไปโอ้โหเมตรกว่าๆนะครับ เสียดายมากครับ ป่าตัวนี้เสียดายมาก ไม่เป็นไรครับ ถือว่าไม่ใช่ของเรานะครับเดี๋ยว ลงไปสมทบกับทีมงานก่อนนะครับ เรียบร้อยครับผม เสร็จเจ้าสีนวลอีกแล้ว เรียบร้อยครับ เสร็จเจ้าสีนวลครับ สุดยอดครับผมเสร็จเจ้าสีนวลอีกแล้ว เอาจนได้ครับหลังจากที่มาหน้าชานสองรอบสามรอบนะครับ ไม่ยอมติดนะครับสีนวลจัดเลยครับ ดึงเข้าจนได้ครับ เดี๋ยวนกลงมาดูครับตัวนี้ครับ แหมได้ยากจริงๆครับ นี่นะครับ ขอนเย็นประมาณตอนนี้ประมาณบ่ายสองโมงครึ่งนะครับ เสร็จเจ้าสีนวลครับเดี๋ยวลงลงมาดูครับ เรียบร้อยครับ เสร็จเจ้าสีนวลอีกแล้วครับแต้มที่สามครับวันนี้ครับ แต้มที่สามสำหรับทริป อ่า อำเภอสามเงานะครับจังหวัดตากนะครับ ผมปรับปรุงพะเนียดมา เนื่องจากว่า ตี นกคารุมตัวนั้นตีแล้วพลาดนะครับผมก็เลยต้องมาปรับปรุงพะเนียดนั่งปรับปรุงพะเนียดอยู่สักพักนะครับ ก็ได้ความได้ ได้เหตุผลครับที่มันตีพลาดนะครับ มีเหตุมีผลครับนี่ครับเฉลยครับ เรียบร้อยเลยครับ สุดยอดครับ เจ้าสีนวลมาสรุปกันนะครับ
ฝาหม้อบิน
วันนี้ นกต่อเรากี่ตัว
โอ้โห
สิบ
หมูนี่ห้าเป็นสิบอะ
อ่าสิบสิบเอ็ดสิบสองตัวนะ
สิบสองต่อ
ในเฉลยเท่าไหร่
สิบต่อก็อีกสองฮัท
ฉันเทพได้ห้า
ห้าแต้มครับ
ห้าแต้มคนเดียวเลยนะครับเจ้าสงป่านะครับฟาดไปห้าแต้มนะครับน้องติ๊กได้หนึ่ง
คิวได้หนึ่ง
อ่าคิวได้หนึ่ง
เจ็ดแล้วครับ
เจ็ดแล้ว เบนได้หนึ่ง
เบน
เบนนุ่น
เบนอ้วนหนึ่ง
ว่าหนึ่ง
บาทหนึ่ง
ไอ้บาสหนึ่งอาจารย์เชนได้หนึ่ง
ผมเชนหนึ่ง
อาจารย์ดำได้หนึ่ง
ดำหนึ่งสิบเอ็ด
พี่ได้สาม
สิบสี่
เออสิบสี่แต้มครับวันนี้
หนึ่งคืนสอง
สองวันกับอีกหนึ่งคืนหมายสามเงา จังหวัดตากครับ
สุดยอดจริงๆ
นกเยอะนะครับแต่ว่าเรามาเยอะเสียงจะดังไปหน่อยนก ที่ผมของผมที่ได้เพราะแยกออกตัวออกไป
สั่นเลยครับสั่นเลยครับ
ถึงจะได้
ดูครับสั่นเลยครับ
ดูเฉลยนะครับ
ดูเฉลยครับ
ดูเฉลยครับ นี่อัดเต็มเลยครับ
ป่าข้าวเหนียว
เดี๋ยวรอบหน้ามาใหม่ รอบหน้าขอเก็บเงินอีกสักครึ่งหมื่นกัน
ป่าข้าวเหนียว
<laughs> ตอนนี้เงินหมดเกลี้ยงแล้วครับ มามัน
จ่อยนะครับจ่อยแล้ว
เออ
ผมแห้วครับ
อาจารย์ดำครับ
เอ้าลืมเบนนี่ได้ไงอะ
กับนกนะครับ
แบ่งกูด้วยได้ไหม
นกต่อเรา ครับ
เขาดันไหนก็โล่เลยอะ
ทีม งานเด็กๆก็สนุกสนานกันไปครับ
ตัวเที่ยว
มาตอนแรกก็ไม่คิดว่าจะได้เยอะขนาดนี้เราสนุก
คนละตัวสามคนแล้วทิ้งพี่ลงคนเดียวอะ
ไปส่งป้ามัน
มัด
จัดให้ห้าแต้มเลยตัวเดียว
มัดท่าเลยตกกันลงก่อนกลางทางเลย
โอเคป่ะ
ธรรมดา โอ้ต่อไก่ถังนะ อยู่บ้านนะ
นกต่อแล้วเลยกินนะกี้
ลงรถปุ๊บก็ ตั้งเลยตั้งก็ปื๊ดออกไปเลย
นกตัวหลายตัวอาจจะเข้าทีก็มันมันตีหลายตัว
เนาะ
มันแย่งกันออกนะ
ว่ามันเข้านะเธอมันก็จะอยู่
มันต้องแย่งกัน
เขาก็เหมือนกันเมื่อวานนะมันเข้ามันมันตีกันเองอะ มันห่วงกัน
อ่ะเหงาดึกแล้วไง
ดูเต็นท์นอนกัน หนึ่งนี่ครับ หนึ่งสองเต็นท์ นี่หนึ่งเต็นท์
แกหนาวเอ้า
หนาวกันครับ
ถึงมาดูกำลังเองนะ
สวยบาสกับไอเบนไม่ได้ อืมโอ้เดี๋ยว มีรอบหน้ารอบ มีงานที่บ้านเดี๋ยวจะเอาไปประกวดวะ
ห้ามลุก
<laughs> เนาะ ประกวดสายแข็ง
กินเวลาเดียวหรือกินเย็นเวลาเดียว